ครับสวัสดีครับ มื้อนี้สิมาไต่บักหอยพี่น้อง
มีหลายหลายจ้ะ
เนี่ย
ขึ้นบ่ ที่หอย
เขาฮ้อนๆโอ้ย ครับ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้สิมาไต่บักหอยพี่น้อง มาไต่บักหอยหลักๆมีสมวกมาพร้อมพี่น้องข้าเทียบพ่อป่า แต่ว่าหลักๆคือมาไต่บักหอยเชอรี่ครับพี่น้องเพราะน้ำมันขึ้นนะ ต้องไปเก็บบักหอยเชอรี่มาดู
หลายอยู่จ้ะหลายบ่
หลายเด้อพี่น้อง โอ้ยหลายแล้วเบิ่งเพียง บักหอยมันขึ้นมาน้ำมันขึ้นหลายพี่น้องฝนตกดูเพีย นี่แต่บักหอย
แต่ว่าบ่หน่วยใหญ่เนาะ
เพีย เขาก็เลือกเอา หน่วยน้อยเขาก็บ่เอาหน่วยใหญ่แหละพี่น้องนี่ เอารุ่นนี่พี่น้อง เขาก็เลือกเอา
หน่วยน้อยไปคู่ไก่เลี้ยง
เดี๋ยวเก็บ ให้คู่ไก่ครับ นี่มูนี่เขาก็เอามูนี่ หลายพี่น้องดำเต็มเลย น้ำมันขึ้นมาเพียว่าเพียงเพีย เพีย
นี่จ้ะ ตำกันแล้ว
น้ำมันขึ้นมา
ดับไปไฟห้อง
เต็มอยู่
แจงบ่ไฟห้อง นี่จ้ะ
เยอะอยู่เลย ใส่กระคู่ ใหญ่อยู่เลย
ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ
เดี๋ยว
เอาเปลี่ยนไฟกันเฮาจะเอาตัวนี้
บ่ตัวนี้แจ้งดี
บ่จะถือตัวนี้แจง เออมันจังสิเห็นหง เป็นไฟฉาย เอา
ของเก็บ
มีหมูหอยจูบติ
เอ้ย <laughs> ลูกเล็กเอาเหรอตัวเล็กๆอ่ะ
เอาไปให้ลูกไก่ แต่ว่ามีแต่หน่วยน้อยๆพี่น้อง สะอวนหมกหอย ถ้าเป็นหน่วยใหญ่เบิดนี่เอ้ย หาไปบ่ไหวจ้ะ
เดี๋ยว มีแต่แนวเดียว
พุดถัง ใส่ถุงแล้วติ
ใส่ถุงอะไร ถุงผ้าอยู่ไหม เดี๋ยว มาเบิ่งดูเดี๋ยว มีแต่แนวเดียว
เพียๆหน่วยนี่หน่วยใหญ่อยู่เท่า นี่ไหม หลายอีหลีจ้ะ
แต่ว่าเบิ่งเสียงโอ้มีแต่แนวเดียว พี่น้อง อย่า
ขึ้นบ่ เอ้าจับให้แน่น เสียดายมัน
เบิ่งดูพี่น้อง
ผู้ถังมานำได้เด้อ บ่ถือผู้ถังมาค่ะ
มีสงท้ายอยู่เนาะ
สมองได้หรอบ่
สมองเสียไปพุ่น เก็บหอยก่อน
หลายอย่าง
โอ้เพื่อฟุกเนาะ
นี่เด้หน่อยนึงไหมนี่ไหมแต่ว่ามันยางมันจมไว้จ้ะเพราะว่ามันสะเทือนน้ำเขายาง
เดี๋ยวนี้จะแนวเดียว
แต่หลายหลาย
เดี๋ยวมาทายบนใต้น้ำเลยนี่จะแนวเดียวเวีย เดี๋ยว
นี่จ้ะ
พุ่นขึ้นพุ่น
มีแต่แนวเดียว หลายหลาย หลายอีหลีจ้ะ มึง พูดล่ะ
มึงเราก็จับแต่แล้วพี่น้อง จับแต่แล้วพี่น้อง พอดค่ะ พอด จ้ะ
น้ำขึ้นหลายเนาะ ตอนน้ำมาไตปลาบ่หลายปานนี้น้ำ ฝนมันตกหลายเที่ยแล้วจ้ะ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ไหม นี่เด้หน่อยหนึ่งแล้วนี่เปียงเห็นมาไหม นี่ไหม
หอยเน่าตัวนี่ไหม
นี่ไหม
หอยเน่าเนาะเห็นมันงุ่มอยู่เนาะ นึกว่ามันหอยสด พี่น้อง เปลี่ยนกันถือ ผมก้มเอาไว้ แล้วเห็นเพิ่นเก็บ
หน่อยๆเขาก็เอากันจ้ะเพราะว่ามันอ้วน หน่อยใดมันอ้วน
เนี่ยตัวใหญ่ขันลงเลิกมีตัวใหญ่
หน่อยใดมันจอยเขาก็บ่เอา
นี่ตัวหนึ่ง
มันก็มีอ้วนมีจอยอยู่จ้ะ
หัวเบิ่งได้เนาะเปิ้นอ้วนเหมือนจอย
เบิ่งปากแล้วไงมันเด้อค่ะนี่ไงถ้าอย่างนี้มันจะอ้วนเนี่ยเห็นไหม
ปากกว้างๆสิคือปากเปียก
ถ้าอย่างนี้มันจะอ้วน
โอ้ปากล้นๆครับ
เนี่ย
ขันฟ้าน่ะมัน
ปิดมันจะผอม
โอ้ขันฟ้าปิดมิดสิผอม แต่ฟ้าปิดบ่มิดแต่ว่าอ้วน หมดแล้วครับ
นี่จ้ะ นี่เห็นไหม นี่ นี่สีทองทอง มันก็อ้วนอยู่ด้วยนั่น
เอาไปเถอะ
เปล่า
นี่แค่แนวเดียว
นี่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 
เลิกไหมครับ
นี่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 
เนี่ย เลิกมันรวยไง
หลายอยู่จ้ะแต่ว่าขันแม่นเอาดีๆนี่ เอาไปบ่ไหว เลือกดีเลือกเอาหน่วยอ้วนๆมันจ้ะนี่ตัวนึง
ตัวใหญ่
นี่ไหมพ่อ นี่ นี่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 
เฮียเฮีย
คือบ่เอาทงปุ๋ยให้เขาใส่เลย
หลายครับ
มันจังค่อยบ่ได้
ถือว่าอะไร
ฮะ
เขาถือเขาจับเอาจ้ะ
เอ้ยฝากกับห้องพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากกับห้องจ้ะ
เก็บไว้กันพี่น้องเฝ้าโอ้ไง เดี๋ยว
ในสีทองทองอ้วนดี <laughs> นี่นี่นี่ เห็นไหม
ตัวท้องแล้วมันเห็นบ่คัก
เก็บเก็บ
คักคัก หลายครับบ่รู้ปาด
หลายอีหลีเด้อจ้ะแต่ว่ามันหันหน่วยหน่อยแม่จ้ะเบิ่ง
เพื่อ ปาดหน่วยหน่อยอย่าปนกันเพี่ย นี่
หลายค่ะผลทั้งหลาย
เพี่ย
หน่วยน้อยเกิดใหม่จ้ะเอ้ย
มันก็บ่เอามันแล้ว เขาก็เอาตัวนี้มา
นี่เนาะ
ไปเรื่อยๆเขาไปเรื่อยๆมา เอาเด้อ ไปได้จักกับปูกัน ปลาลูกตัว ปาด หมูใหญ่ซ้ำเด้ พุ่นน่ะแม่มัน เอาไว้นี่ไว้นี่จะกวด กระแจใส่กลับมา จอบมัน
นี่นี่หน่วยหนึ่งนี่นี่เอาแน่นี่นี่ไหม
ปล่อยมันตะวัน
แม่เอาให้แน่หน่อยนี่ไหม นี่
ไปคุณก่อน อย่าไปกวนมัน
โอ้คนอยู่โรงน้ำ อันนี้สิเฮ็ดอันใดเนี่ยอันนี้สิย่างจ้ะ
มัก ย่างเสียบไม้ย่าง เฮ็ดเป็นคือลูกชิ้นนี่พี่น้องใส่พอประมาณครับ
ย่างย่าง
ซอสหอยครับ สูตรนี้เด็ดเลยพี่น้อง ล้างโซดาก่อนนะพี่น้อง ล้างโซดาให้มันกรอบบ่ให้มันหยาบ อันนี้เขาติด ใส่พอประมาณครับผม คือสิบ่ไหวดอก
คือบ่ปลากินเลยสัน
เอาอันนี้สิย่างนะ ก้อยตั้งหาก อันนี้ผงนัว
มันพร้อมกินแล้วจ้ะเนี่ย
ให้พร้อมกินแล้ว อันนี้สิไปย่างเพิ่มความหอมอีก อันนี้เขาก็ใส่ ซีอิ๊วขาวพี่น้อง เนี่ย สุดยอด อันนี้เขา หั่นใบมะกรูดกับหอมพี่น้องห้อยเลย คือลาบไปน้อง จะไม่ได้เสียบไหม นี่ เฮาว่าลวกกับว่านี่ให้มันสุกดีพี่น้อง คันสุกหลายมันสิหยาบ พร้อมแล้วเด้นี่ หมักไว้ สักแป๊บหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาเสียบเลยเนาะสิเสียบ เอาสิลาบก้อยพร้อม หมูนี่หมูหัวน้อยๆพองาม
มื้อนั้นสิก้อยจ้ะ
อันนี้สิก้อยพี่น้องอันนี้รอไม้เสียบ
นี่ก็จะเสียบ
อันนี้เสียบก่อนก้อยที่หลัง ให้อันนี้สุกก่อนครับพี่น้อง นี่หอมเขาเตรียมไว้ อันนี้ ที่เขาเกลี่ยได้ อันนี้หมูนี่เขาก็สิ หมูหัวน้อยๆพอดีเฮ็ดก้อยพี่น้อง มาบัดนี้เขาสิเสียบเลยบัดนี้ เสียบ หาถุงพลาสติกให้แหน่ สิจับเสียบ
มือโลดล้างสะอาดแล้ว
ลากสารแล้วก็
มันบ่ถนัดเด้ มันตุยลุยตุยลุยเด้
มาเอาเสียบกันเลยพี่น้อง
เสียบเสร็จจ้ะ
อย่างนะพี่น้อง คัก รสเด็ดเลยพี่น้อง
นี่หอยใหญ่แต่เน้นเลือกเอาแต่หอยใหญ่จ้ะ
เน้นๆ
หอยใหญ่ๆเน้นๆ
เดี๋ยวจะหัวไง
บัดนี้เพิ่นก็สิ
จับอะไรเขาต้องใส่ นี่
อันนี้เลยติเฮ็ดอันนั้นทาบ่บัด บ่ทันมี
เดี๋ยวอันนี้สุกก่อนจะค่อยลาบต่อพี่น้องจะเฮ็ดลาบ ลาบข้าเดียวเอาลวกสุกแล้ว ก้อยข้าเดียว
สิบ่ถือมาสิบ่ถือผลไม้อีหลีติ
หน่อย ของดีมีหน่อย ซิมเบิ่งกันเฮ็ด กันมันแซ่บก็ต้องค่อย
นี่คืออื่นน้ำลาย
เฮ็ดอันใหม่โอ้บ่ก็น้ำลายน้อยๆสิเหี่ยเนาะ
บัดนี้ก็สิ ซอยอันนี้ท่าบ่
เดี๋ยวอันนี้สุกก่อนเดี๋ยวพูดนึงหั่นไว้ถ่าเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไปที พี่แล้วเนาะ โอ้หอม นางตรงแล้วหอมไหม หอมหินหิน หายฮอดขึ้น
อยู่น้ำลาย
น้ำลายก็สิออกพี่น้อง นี่ครับ ยามันก็สุกแล้วครับพี่น้องนี่ เฮาสิโคนลาบเอาจ้ะนี่
ชิมก่อนได้บ่ เป็นตาแซ่บเนาะ
อันนี้เฮาสิโคนลาบครับพี่น้อง
คนหลับจ้ะ
ลาบพอกินเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนึงมันใส่หลายก็บ่ได้ลาบหลายก็ นั่นเฮาไปเฮ็ดช่วงเฮาใส่ส้มตำนำแหน่ พอประมาณพี่น้องผม สู่เพชรบ่ไหว นี่ข้าวคั่วครับพี่น้องบึ้มเลยครับ เหลือพอ น้อยๆพอดี อันนี้ก็ ใส่เข้าไปเลย มันคือบ่อยากลงเลยอยากอายดิ เอา มันอยากอายมันอยากลงหน่อย มันต้องเป็นซอง น้ำปลาครับพูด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  นี่ครับ
กินไหมหนูกินไหม กินย่างหอยไหม เอาไหม
นี่ครับลงเลย บึ้ม นะ โอ้หอม บักนาวบักนาว
หลานหน่อยจ้ะ
บักนาวบักนาวพี่น้อง เปรี้ยวครับพี่น้อง ใส่บนน้อยบัก สิบ่เปรี้ยวดอกผมเปรี้ยงพอดีพี่น้อง ดูโหน้ำลายแตกเลย บักพริกกูได้นั่นก็จำแจ่วเด้อ เลยคนเจียวอยู่ ใส่บ่นี่บักพริกนี่
แล้วแต่ ชิมดู <laughs> กินได้ก็ใส่ กินได้ก็ใส่ กินบ่ได้ก็บ่ใส่
โอ้โห
หอมจะหอม
หอมหอมหอม
ให้บีซิมหน่อย
สิไหม พี่น้อง มันไม่เอาใส่อีกแล้ว คักคัก มาพี่น้องเขาห้อนๆมาเพ่น เขาห้อนๆโอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง
ย่างหอยเป็นตาแซ่บอีหลีจ้ะ
โอ้เรียกก่อนนะเอาไม้แง่ก่อนผู้ย่างเนาะ
เฮาบ่ตำบักหุ่งเฮาเอาน้ำจิ้มจิ้มเอาเนาะ
นี่โอ้ยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆครับ
ตำบักหุ่งก็กินดูแล้วจ้ะ
นะเรื่อยๆ
แซ่บไหมแซ่บไหม
ครับ
เอ้า
เนาะ
กินไหม หนูกินไหมเอ้า อยากได้มาใส่เนาะ กินหอยย่างไหม กินไหมหอยย่าง กินหอยย่างไหม หอยย่างไหม
คักๆเลยเนาะ
ไปนั่งกับปู่จ๋าไป ไป นั่งกับปู่จ๋าแล้ว
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไปนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนปู่จ๋าหน่อยนะ แซ่บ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 
ข้าวฮ้อนๆจับจ้า หามาแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเดียวพี่น้อง ก้อย
แซ่บ
มูนี่ปล่อยครับ อย่าหัวใหญ่จนเกินไปพี่น้อง เอาหัวน้อยๆหัวพอดี
บัดยามไปเก็บอยากได้แต่ตัวใหญ่เด้
ยับว่าไง
ยามหน่วยใหญ่เฮามาย่างเด้ แซ่บเด้อล่ะ
ล้างโซดาพี่น้อง เอ้ยไปเจ็บอยู่พี่น้อง
บ่มีโซดาเฮาก็ใส่บักนาวได้จ้ะบักนาวบักเฟืองได้เบิดจ้ะ
ครับ บักนาวบักเฟืองเกลือครับ ล้างออก ครับครับ แซ่บน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดละ ลองมึงพี่น้อง เขาใส่รสดีมัก ล้างโซดาใส่รสดีใส่ซอสหอย ไข่ข้าวคั่ว หั่นหอมใบมะกรูดพี่น้อง เบิดเท่านั้น ครับ ไปพี่น้อง
จ้ามาเด้อจ้าสุคนมากินน้ำกันจ้ะ
มาเลยครับ FC ทุกคนลืมเปิดพี่เอิญน้องมาพี่น้อง
แซ่บหลายว่าเต้
ครับหลาย FC ทุกคนครับ เลื่อนทุกคนพี่น้องมา กินก้อยหอยกับย่างหอยเหมือนพี่น้อง สุดยอดเลย มาครับมา
เป็นไง
โอ้ หายใจนั้นกับประทัดพี่น้อง
เผ็ดหลาย
เผ็ด เดี๋ยวให้มือกล้องเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้มือกล้องครับนี่ นี่เลย โอ้เผ็ด สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเข่ากับฮ้อนๆคักคัก สิได้ไปหามาใหม่อยู่เสียเมนูใหม่พี่น้อง เขาย่างกินกับส้มตำก็กินแล้วนี่เขาย่างใส่น้ำจิ้มก็ใส่แล้วก้อยก็ก้อยแล้ว เสียเมนูใหม่มาเนี่ยหอย แต่เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บนะพี่น้อง มาป่ะนี่
บาร์บีคิวย่างบาร์บีคิว
บาร์บีคิว หอยย่างบาร์บีคิวนี่
ย่างมาลาวเฮา
โอ้มาลานี่เผ็ดแท้ๆแต่นี่ อันนี้กับใส่ได้นี่ เขาใส่ข้าวคั่ว หั่นหอมหั่นผักซี่กิน หั่นใบมะกรูดเขาก็หมักข้าวคั่วใส่พร้อมนะพี่น้อง ใส่แก้วพริกผงนี่น้อยๆโอ้ หายใจกับบ่ทันพี่น้องอิ่มก็อิ่มแซ่บ เผ็ด ก็พร้อมกัน เดี๋ยวจะซ้ำนี่แหละให้มือกล้องครับพี่น้อง วันนี้ก็สิลาพี่และน้องแล้วประเทศ เฮ็ดแนวใดเจ้าคอยจะติดตามพี่น้อง ค่ะให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สำหรับผู้ใดเดินทางก็ตลอดปลอดภัยสุขสุขคนนะครับ สำหรับผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานก็ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะพี่น้อง วันนี้ อีสาน100%ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จาน้องครับสวัสดีครับ